เดี๋ยวเช็คราคาให้นะครับ สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ ครีมทาอะไรเป็นครีมทาผิวเลยครับ
ทาได้ทั้งตัวเลย
เดี๋ยวทาให้ดู
อยากให้นุกทาให้ดูนะ
นี่นะครับ ทาไปแบบนี้นี่
เนื้อครีมจะเป็นสีเหลืองข้างในจะมีเม็ดบีดให้ด้วยเม็ดบีดสีแดงๆ
โอ้โหกิน กินดีมาก
นุ่นชอบมากเลยนะ
ใช้ตลอด
ใช่
โอ้กินดีมาก กินดีมากเลยครับ ราคาดีแล้ว เอายัง
ยังยังยังราคายัง ส่วนลดต่อต่อจะให้เราสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน
นี่
ขอบคุณนะครับ
สั่งแล้วสองรอบเลยโอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ไอเลิฟมากมากเจ๋วมาก มาก
I love I love I love
บัตรเนี่ย ว่าพันบ้านยัง โอ
โอ้
้
อีกแปด
เนี่ยดูสิ
อีกหก
ขอสักพันบ้าน
แรง support พี่ๆนี่แหละพวกหนูก็เลยมีงานคู่กันเรื่อยๆ
ครีมทากันแดดได้ไหม เป็นหนักไปทางบำรุง
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็น booster ใช่ป่ะแล้วมันใช้ทาผิวเป็นประจำอยู่แล้วเนื้อไหมใช้ทาผิวเป็นประจำทุกเช้าเย็นอยู่แล้วเวลาเราออกจากบ้านเวลาเราแบบ ครับ
จะหนักไปทางบำรุงนะครับ ตั้งถามว่าหนูจะแต่งตอนไหน
หนู เดี๋ยวอีกลงไลน์ก็หนูก็แต่งแล้ว เหลืออีกสิบนาที อีกสิบนาทีสุดท้ายทุกคน ใครไม่ได้กดกดไปนะ เข้าใจไหมไม่ทันนะ หนูโชว์เอ้ยนุ่นโชว์ก่อน นุ่นโชว์ก่อนนะครับ
กดไปอย่างละสองชุดครบพันบ้านหรือยังครับ ดูให้หน่อย
เย
เรียบร้อยครับขอบคุณครับครบหนึ่งพันบ้านแล้วนะครับสุดยอดมากๆเลยสำหรับวันนี้เก่งมากครบพันบ้าน
้ อีกสิบนาทีอยากให้ครบเลยเลยพันบ้านไปก็ได้นะ
ข้ามเลยเอาให้ข้ามไง
เอาไปข้ามอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้หนึ่งพันบ้านก็เก่งแล้ว
เก่งแล้ว
ครับในเวลาแค่นี้เอง ขอบคุณแรง support นะ ขอบคุณนะครับ ติดตามแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้ไฮยา เก่งมากๆขอบคุณครับแค่สามร้อยสี่สิบบาททุกคนมันเป็น booster นะครับ booster โสมบัวหิมะนะครับกลิ่นดีมากกลิ่นดีราคาดีนะครับกดไปใช้เลยนะครับ และ เอ่อแพ็กเกจนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่แบบใหม่ล่าสุดเป็น limited นะครับ
ใช่
พ้นจากวันนี้ก็คือไม่มีนะ
ใช่ไม่มี
พ้นจากวันนี้คือไม่มีนะครับผมบอกเลยว่าไม่มี ลุยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เข้ากับเทศกาลมากๆคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาส ราคา อย่างนะ
ยังราคาน่าจะจะได้อยู่ตอนนี้ แต่ว่ามันมีแป๊บเดียวนะ
ราคาดีมาก booster ใช่ครับดีจริงๆถ้าคนเคยใช้นะครับจะรู้ว่าราคาดีมากๆนะครับ ใช้ตอนไหนก็สำหรับผมผมคิดว่าอาบน้ำเสร็จ
ใช่ใช่
อาบน้ำเสร็จผิวเราโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะเปิดรูขุมขนนะครับ
ใช่
แล้วก็ทา booster เข้าไปบำรุงเลยบำรุงถึง ด้านในเลยนะครับผิวจะซึมไว
มันสามารถสามารถผสมแต่ตัวนี้จะเข้มข้นกว่าตัวเซรั่มไง
ใช่
ถ้าแบบว่าผสมกันก็ได้นะทุกคน
อันนี้เหมือนหัวเชื้อเลย
ใช่ คล้ายๆ
ราคาดีแล้วใช้ดีขอบคุณครับ ดีมากๆดีจริงๆครับ
สวัสดีค่ะกระปุกที่สี่แล้วโอ้ขอบคุณครับ
ใช้ดีใช้ซีกระปุกแล้วขอบคุณครับ โดสบวกเซรั่ม บวก booster ดีมากๆครับครบสูตรครบวงจร
ใช่
ถือว่าไม่ขาวให้รู้ไป ไม่สว่างให้รู้ไป
ใช่
ใช้ดีครับ สินค้าทาเดียจะเต็มห้องแล้วน่าสงสารมาก แต่ว่าของดีทั้งนั้นเก็บไว้เถอะ สั่งเยอะก็ ผิวดี
คูปองอ่ะมีจำกัดนะทุกคน คูปองมีจำกัดนะ
เร็วเร็วเร็วโค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
ของสุดท้ายนะของสุดท้ายนะทุกคนเหลือเวลาอีกห้านาที เหลือเวลาอีกห้านาทีนะจ๊ะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ บูเตอร์ใช้กันทางบ้านโอ้โหสุดยอดครับสนับสนุนพวกเรานะครับสนับสนุนสินค้าที่ศิลปินที่คุณรักนะครับ น่ารักมากๆอุ้ยอันนี้รูปใครอ่ะ ลุยลุยลุย ลุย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  ลุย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  ใช้ทุกตัวที่นุนุชขายตอนนี้ผิวดีมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสั่งแล้วกดยืนยันให้พวกเราด้วย นะครับ ขอบคุณมากๆใช้ทุกตัวที่นุนุ่นขายโหชื่นใจมากๆเลยนะครับ
ใจมากเลย
ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ หนูนุ่นเก่งมากๆขอบคุณครับทุกคนยังกดได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับ ซาเนียยังเปิดโอกาสให้พวกเราได้อยู่นะครับ
คูปองอ่ะมันมีจำกัดนะ คูปองมันมีจำกัด
นุ่นเดี๋ยวยืมโป๊ะหัวหน่อยนะ
ได้
ชัดเจนแบบนี้น่ารักเอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยืนยันกันนะครับ ก่อนที่ราคาจะไปนะทุกคนนะ ทุกคนครับสามนาทีสุดท้ายผมบอกเลย ผมจำได้ดูสิ สามนาทีสุดท้ายจับเวลาเลยครับ ทุกคนโค้งสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ สามนาที
โค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน
เริ่มนะครับสำหรับบูสเตอร์ตัวนี้โปรโมชั่นนี้ ตัว limited ตัวนี้จะหมดไปในสาม
สามนาที
นาที จะหมดไปในสามนาทีทุกคนรีบกดนะครับ สามนาทีสุดท้ายนะครับดูซิว่าน้องนุ่นจะแต่งหน้าเสร็จภายในสามนาทีหรือไม่นะครับ แต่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  จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้หรือไม่จะทำได้หรือเปล่าอุ้ยทาปากแล้วครับ
ได้อยู่
โอ้น้องนุ่นทาปากแล้วนะครับตอนนี้ ทาปากก่อนเหรอทำไมอ่ะ ทุกคนเร็วนะแต่งหน้าไวมากครับ สองนาที สองนาที โปรโมชั่นนี้จะหมดไปในไม่ถึงสองนาทีครับ ไม่ถึงสองนาทีแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้น้องนุ่นแต่งหน้าแข่งกับเวลาครับ หนึ่งนาทีสี่สิบวิ สุดท้ายครับน้องนุ่นจะเสร็จหรือไม่ครับเหลือติดขนตานะครับแล้วก็เขียนหนังตาเขียนคิ้วอีกนะครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้องนุ่นจะเสร็จหรือไม่นะครับเอาไปดูกันนะครับตอนมือสั่นแล้วนะครับ พอรีบเกินนะครับ ดูครับ หนึ่งนาทีครึ่งสุดท้าย อาม นี่ น้องแต่งหน้าเก่ง หนึ่งนาทีสุดท้ายครับทุกคนหนึ่งนาทีสุดท้าย เรียบร้อยทุกคน หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายทุกคนรีบกดโค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้ทันอยู่นะครับ สี่สิบวิสุดท้ายครับ จะทันไหมจะทันไหมจะทันหรือไม่ จะทันหรือเปล่า จะทำหรือไม่ ทำได้หรือเปล่า น้องนุ่นสามสิบวิแล้ว
อะไร
สามสิบวิแล้ว
เออคือนี่ไงสามสิบนี่ไง จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ใครจะมา
เก้าแปด
แต่งหน้าให้
เจ็ดหกห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอบคุณคร
เรียบัร้อยครับ
บ ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณที่อุดหนุนวันนี้เป็นเพราะพี่ๆนี่แหละที่ทำให้หนูได้มีงานคู่กันแบบอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ ขอบคุณแบรนด์ทาเนียด้วยนะครับที่นำสินค้าดีๆมาให้กับศิลปินเอ้ยมาให้กับแฟนคลับของศิลปินนะครับ
คุณแบรนด์ทาเนียด้วยนะ แล้วก็ มาจัดโปรให้
ขอบคุณแบรนด์ทาเนียมากๆนะครับที่ทำสินค้าดีๆออกมาให้กับแฟนคลับ
ว้าว
เอฟ ซี ของบ้านนุ่นเนตรบ้านเกียวป้านะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่
ครับ
เนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกแรง support เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับฝากลิเกคณะลูกรักอิสดาไว้ด้วยนะครับมาดูกันนะครับเรื่องกินกับสลองนะครับลุงเซอร์มาแล้วสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ
บายบาย